ข่าวดีสำหรับผู้ใช้สิทธิประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ รู้หรือยังครับว่าตอนนี้ประกันสังคมให้ทำฟันโดยไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วนะครับ โดยในอัตราเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น แต่ไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อรายต่อปี โดยในกรณีที่ผู้ประกันตนเข้ารับบริการทางการแพทย์ ณ สถานพยาบาลที่ทำความตกลงกับสำนักงานประกันสังคม โดยให้ผู้ประกันตนจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ให้กับสถานพยาบาลเฉพาะส่วนที่เกินจากสิทธิที่ได้รับ เช่น การถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด วิธีการไปใช้บริการให้สังเกตสติกเกอร์และแสดงบัตรประชาชน โดยเข้ารับบริการกับสถานพยาบาลได้ทันที โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่าย ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ